สวัสดีค่ะ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ศาลหลักเมืองจังหวัด ANGTHONG ค่ะ
ซึ่งอยู่ในอำเภอเมืองของเรานี่เองครับ
และในอำเภอเมืองยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญสำคัญอีกมากมาย ตามพวกเราไปเที่ยวกันเลยครับ อำเภอเมือง ANGTHONG เดิมเรียกว่าอำเภอเมือง ตั้งอยู่ริมฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาที่ตำบลบ้านแห ตรงวัดชัยสงคราม ต่อมาพ.ศ. 2356 ทางราชการย้ายเมือง ANGTHONG ไปตั้งที่บริเวณใต้ปากคลองบางแก้ว ตำบลบางแก้ว ทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา อำเภอเมืองจึงย้ายตามไปด้วย สถานที่ท่องเที่ยวอำเภอเมือง ANGTHONG ศาลหลักเมือง ตั้งอยู่ตรงข้ามศาลากลางจังหวัด เป็นอาคารจัตุรมุข ตัวศาลสูงจากพื้นประมาณ 1.5 เมตร ภายในศาลเป็นภาพจิตรกรรมฝาผนัง ภาพพุ่มข้าวบินแย่ง สวยงามมาก ศาลหลักเมืองจังหวัด ANGTHONG เป็นศาลหลักเมืองแห่งที่สองที่มีการเขียนภาพจิตรกรรมฝาผนังทั้ง4ด้าน ผู้ที่มีโอกาสไปเยือน ควรหาโอกาสมาเคารพสักการะศาลหลักเมือง และหาของดีเมือง ANGTHONG บริเวณศาลเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต วัด ANGTHONG วรวิหาร เป็นพระอารามหลวงชั้นตรี เดิมเป็นวัดเล็กๆ2วัด ชื่อวัดโพเงินและวัดโพทอง สร้างในสมัยรัชกาลที่ 4 ครั้นในสมัยรัชกาลที่ 5 โปรดเกล้าให้รวมเป็นวัดเดียวกัน เมื่อพ.ศ. 2444 แล้วพระราชทานนามว่าวัด ANGTHONG เป็นสถานที่ตั้งของโรงเรียนปริยัติธรรมสโมสร เป็นศิลปกรรมในสมัยรัชกาลที่ 5 วัดต้นสน เป็นวัดเก่าแก่โบราณที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปางสมาธิ เรียกว่าสมเด็จพระศรีเมืองทอง ขนาดหน้าตักกว้าง 6 วา 3 ศอก 9 นิ้ว สูง 9 วา 2 ศอก 19 นิ้ว สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงประกอบพิธีสวมเกศสมเด็จพระศรีเมืองทอง เมื่อวันที่ 7 มีนาคม 2528 นับเป็นพระพุทธรูปหล่อด้วยโลหะขนาดใหญ่ที่สุดองค์แรก และมีพุทธลักษณะที่สวยงามมากอีกองค์หนึ่ง นอกจากนี้ยังมีวังปลาใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งอีกด้วย วัดสุวรรณเสวริยาราม ภายในพระอุโบสถทั้ง4ด้าน มีภาพจิตรกรรมฝาผนังที่สวยงาม เป็นศิลปะสมัยรัตนโกสินทร์ ราวรัชกาลที่ 4 ถึงรัชกาลที่ 5 เป็นฝีมือช่างหลวง ได้รับอิทธิพลตะวันตก เช่น การแรงเงาต้นไม้ เมฆ การเขียนทัศนียภาพ เป็นต้น มีพระพุทธไสยาสน์ยาวประมาณ 10 เมตร ประดิษฐานอยู่ในวิหาร นอกจากนี้ มีวิหารเก่าแก่อีกหลังหนึ่ง และพระพุทธรูปปูนปั้น ซึ่งส่วนเศียรเป็นหินทรายแบบอโยธยา โบราณสถานในวัดนี้มีอายุประมาณ 100 ปี วัดชัยมงคล สร้างราวปีพ.ศ. 2400 ปลายสมัยรัชกาลที่ 4 เหตุที่ชื่อว่าวัดชัยมงคล เนื่องจากเป็นจุดแพ้ชนะในการแข่งเรือ เหนือวัดขึ้นไป เป็นวัดสนามชัย ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นการแข่งขัน ภายในโบสถ์มีภาพจิตรกรรมเขียนขึ้นใหม่ในปัจจุบัน โดยนำศิลปะสมัยใหม่มาผสมผสาน เช่น การใช้แสงเงา การใช้สีสะท้อนแสง การเขียนแบบเหมือนจริง การให้น้ำหนักสีอ่อนและเข้ม นอกจากนั้นยังมีการเปลี่ยนแปลงลักษณะการวางภาพ เช่น บนผนังเหนือหน้าต่าง เขียนภาพเทพชุมนุมเพียงแถวเดียว หรือที่ผนังตรงข้ามองค์พระประธาน เขียนภาพพระพุทธเจ้า ประทับนั่งบนพุทธบัลลังก์ แทนภาพมารผจญ วัดจันทรังสีมีพื้นที่สองฝั่งถนน ฝั่งหนึ่งมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ประชาชนนิยมเรียกว่าหลวงพ่อโยก และอีกฝั่งของถนนเป็นที่ตั้งของวิหารรูปเหมือนหลวงพ่อสด องค์ใหญ่ที่สุดในโลก องค์หลวงพ่อสดทำจากโลหะ เริ่มสร้างเมื่อปี 2539 ขนาดหน้าตักกว้าง 6 เมตร 9 นิ้ว และสูง 9.9 เมตร เหลืองอร่ามมีความงดงามมาก โครงการฟาร์มตัวอย่างหนองละหานจีน เป็นโครงการฟาร์มการเกษตรแบบผสมผสาน โดยน้อมนำพระราชปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาดำเนินการผลิต เพื่อให้ได้ผลผลิตที่ปลอดภัย มีการวางแผน การใช้ที่ดินอย่างมีประสิทธิภาพ และได้ผลตอบแทนที่น่าพอใจ มีความหลากหลายทางด้านชนิดของอาหาร มีการปลูกพืชอย่างต่อเนื่อง มีผลผลิตเก็บเกี่ยวได้ทุกวัน นำการแปรรูปมาเพิ่มมูลค่าผลผลิตให้สูงขึ้น พร้อมกับการสร้างเครือข่ายส่งเสริม และขยายงานการผลิตให้เพิ่มขึ้น เพื่อปรับเปลี่ยนเป็นไปตามแนวทฤษฎีใหม่ขั้นต่อไป ห้องสมุดประชาชน เป็นอาคารก่ออิฐถือปูนชั้นเดียว ผนังรอบอาคารมีช่องหน้าต่าง บานหน้าต่างสูง เป็นบานไม้ใส่ใบปรือ หน้าซุ้มอาคารด้านล่างมีบันไดคอนกรีต ซึ่งปัจจุบันได้เทปูนทับเพื่อทำทางเข้า อาคารหลังนี้สร้างร่วมสมัยเดียวกันกับโรงเรียนปริยัติธรรมสโมสรที่วัด ANGTHONG
อำเภอเมืองของเราเต็มไปด้วยสถานที่ที่น่าไปเยี่ยมชมกันจริงๆเลยนะคะ
และที่สำคัญก็ยังมีของฝากของที่ระลึกมากมาย เพื่อให้ผู้ที่มาเที่ยวได้ซื้อไปเป็นของฝากกลับไปด้วย
สิ่งต่างๆเหล่านี้จะคงอยู่ได้ก็ด้วยทุกคนต้องท่องเที่ยวในเชิงอนุรักษ์ เพื่อให้สิ่งเหล่านี้อยู่กับเราสืบไปตราบนานเท่านาน